สวัสดีครับ พามาชมเหรียญเสมาหลวงปู่บุญมานะครับ รุ่นโคตรเศรษฐีบุญมานะครับ แกะถุงก่อน นี่ หวานเจี๊ยบ ด้านหน้าลงยาธงชาตินะครับ เนื้อทองทิพย์ครับ ด้านหลังเป็นพญาครุฑ พญาครุฑขี่ราหู นี่เลข code number เก้านะครับ ได้ code number เลขเก้ามาครับ ลงยาเต็มสูบเลยครับ นี่เลข code number เก้า เลขสวย ด้านหน้า ลงยาเต็มสูบ สวยงามมากเลยครับเหรียญนี้หวานเจี๊ยบ